ขอลงผลไม้บ้างนะ ไม่ได้มีแต่ผักนะสวนบุ๋มนี่ มีให้กินทั้งปี มีทุกฤดูกาลเลยค่ะ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะ ช่วงนี้มีลูกหม่อนหรือมัมเบอรี่ ว้าย ลูกดำๆแบบนี้คือหวานมากแล้วนะ อืม ติดอมแดงอมม่วงหน่อยๆแบบเนี้ย จะกำลังเปรี้ยวหวานกำลังพอดีชอบมาก อืม ชอบ ใครชอบมัมเบอรี่ นี่เลยเดี๋ยวบุ๋มกินเผื่อ พวงใหญ่ๆ อืม กินให้ปากม่วงไปเลย อืม